สวัสดีครับผมดาบตำรวจนิรันดร์พิมลหรือหลายคนเรียกว่าลุงดาบครับ ทำหน้าที่เป็นผอ.ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทุ่งสง และก็ทำหน้าที่ เป็นประธานภาคของภาคใต้ในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของอาจารย์ยักษ์ครับ
ถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องศาสตร์พระราชาที่จะนำมาสู่ความสุขอย่างยั่งยืน วันนี้เราจะพามาพบกับลุงดาบอดีตข้าราชการตำรวจวัยเกษียณ ที่อุทิศตน เป็นคุณครูสอนวิชาด้านการเกษตร ที่ศูนย์กสิกรรมทุ่งสงแห่งนี้
เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆที่เราเข้าถึงง่ายก็คือขั้นพื้นฐานมีสี่ขั้นตอน
ค่ะ
ขั้นพื้นฐานสี่ขั้นตอนคือทำยังไงก็ได้พอกินพอกินแล้วพออยู่พออยู่แล้วพอใช้จากพอใช้ไปพอร่มเย็น เพราะนั้นพอเราขั้นพื้นฐานเราเข้าใจปั๊บปฏิบัติได้ปั๊บขั้นก้าวหน้าก็คือเมื่อเหลือกินเหลือใช้เราก็รู้จักการทำบุญ ทำบุญนี้หมายถึงว่าทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ ไม่ได้หมายถึงว่าทำอย่างอื่นนะทำหมายถึงกับผู้มีพระคุณก่อน ถ้าเราขั้นพื้นฐานไม่พร้อมเราจะไปทำบุญได้อย่างไรแต่หลังจากทำบุญแล้วยังเหลือต่อไปเราก็รู้จักการให้ให้ทานหมายถึงว่าให้กับบุคคลที่ควรให้ให้กับบุคคลที่ขาดแคลน แต่เหมือนอย่างที่พระองค์ท่านตรัสไว้ว่าอย่าให้เฉพาะปลาให้ให้เบ็ดไปด้วยหมายถึงว่าให้ให้ความรู้ หลังจากให้แล้วเหลือจากให้เราก็รู้จักการเก็บรักษา การเก็บรักษายังไงล่ะหมายถึงว่าการถนอมอาหารการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเหลือจากการเก็บรักษาเราไปไหนเราก็รู้จักการให้ แปรรูปเสร็จแล้วรู้จักการให้การจ่ายแจก